สวัสดีครับ สบายดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนาครับ ตอนนี้ผมได้ขี่รถเดือนหน้าอาจสิแต่งงานอีกแล้วครับ <laughs> เอาน้องดีมากับพี่น้องเขาเนี่ยเอาจับกล้องนี่จับจังซี่มันกล้องสิหัน
อันนี้ทางใดเนี่ย
ใส่น้องดีแล้วในตอนนี้
บอก
โอเค
ตอนนี้แมนก็คือน้องดีเนาะกำลังสิพาไอเอไปปลูกสวนมัน เอ้ยปลูกมันบ่แม่นปลูกสวนมัน
ไปทางไหนมันน่ะ
ไปทางนี้ละ
ตามสัญญาเลย
เอ้ย เอ้ยยังอยู่เอ้ยตามสัญญาเนาะ เอ้ยเขายังอยู่สวนอยู่ไปเลยไปสวนเลย ออกทางนี้เลย
ถ้าว่าพี่น้องเพิ่นขอบ้างเลยก็
จัดให้
มื้อแรกก็ต้อนรับเดินทางมาครับหลังจากที่เขาเดินทางมามื้อนั้นนะครับมื้อนี้
อ่า
น้องดีก็เมื่อวานนี้เขาเดินทางมาฮอด ไกลก็ไกลเด้อนี่
ก็ แม่น
หาย
เมียเราเสีย
อันนี้เป็นบริเวณเฮียนของน้องดีวะ น้าบ่าวใดน้าบ่าวเมื่อกี้น่ะ
เพื่อนนะบ่าว บอกผู้อันนั้นเมียเราเสียนะ ยายเอมาเมื่อนั้น
เอาเขาคือลัดออกมาทางใหญ่
เอมา ฮะ
ทางใหญ่นี่น่ะ
ทางไงเลยก็เลี้ยวไปขวา
บอกกับพี่น้องในว่าสิพาไปเฮ็ดหยังเนี่ย
สิพาเอ ไปปลูกมันเนาะ
ไปทางไหนอีกบอกดีๆไปทางไหนไปเนี่ย
ฮะ ตรงไป นี่คือการเดินทางของทางเราเดี๋ยวเรามาเบิ่งว่า
เลือกใส่มันเรื่อยๆป่ะ ตรงไปไกลวะ
เลี้ยวซ้าย ระวังโดนคนเด้อ เส้นทาง แม่น
มา นี่คือทางไปหน้าน้องดีป่ะ
ไปสวน
ไปสวนนะครับ
สวน คือหน้าบ้านแม่เขาเจ้าก็ออกไปก่อนเนาะ
โอ้
เรื่องตักน้ำ
น้ำกินอยู่นี่มะ เอาเป็นน้ำก๊อกคือน้ำสร้าง
น้ำทาง
เอา น้องดีเคยมาหาบ่ล่ะ
น้องพี่เคยยาน
เอ้ย
โอ้
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้า
น่า
มื้อหน้าเดี๋ยวสิพา ยามเฮาสิติดบ่ได้กินบ่ได้ยินเสียงอ่ะ ไปทางซ้ายทางขวาบอก
นี่แหละเฮือนสวนเรานี่แหละ
ทางขวานี่หวะ
นี่แหละนี่แหละ
โอ้
เดี๋ยวหาคน
พี่น้องครับวันนี้ก็สิพามาเบิ่ง ระบบในการปลูกมันของเพิ่นเด้เพิ่นน่ะ
โอ้แต่ว่าเสียง
อยู่ข้างโพนเด้ โอ้เขาเจ้าเสียบจังซี่เด้อตัวนี้
แม่น
นี่
ปีนี้ก็คือที่เฮาฮู้เนาะปีนี้ราคามันตกนะเฮาก็บ่มีเงินบุกเบิกแล้ว
อืม
อยู่ไสเนาะคนเนาะ
ใส่ คุณเด้เฮาย่างเข้านี่บ่
เฮ้ยเฮาอันนั้น
หึ
ไปทางเก่าแล้วก็มีทางเข้าอยู่ทางนั้น
เอาจับเอา
ถือเป็นเสียวอยู่ทางนี้ ปิดก่อนก็ได้ติ
บ่ปิด ว่าไปต่อ
ระวังเหยียบนี่เด้อ
ว่าไปต่อ
ตอนนี้แม่นเราก็ลงทางเนาะเพราะว่าทางนี้หั้นบ่มีทางเข้าเนาะน้องดีก็เลยสิพาเอไป
ลงทางต้องมาบอกจ่อๆนะ
อีก <laughs>
ย้ำบอกทางก็ต้องบอกล่วงหน้าใช่ล่ะ
เอ้าคิดว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดทางนี้ก็บ่รู้ว่าทางนั้นเนาะ
ย้ำบอกทางก็ต้องบอกข้างหน้า ฮอดทางเดียวก็บอกปั๊บผู้นึงขี่ไวขี่ช้ามันก็ลวงว่าครับพี่น้องต้องบอกว่าจักหน่อยฮอดทางเดียวเด้อ
อันนี้
สะลอแหน่
หัวเอาหัวเอา
ก็ต้องสั่น
เอาหัว
บ่แม่นว่ามาฮอดจังซี่แล้ว เอาเดี๋ยวๆๆมันบ่ได้เด้น้องดี <laughs> แม่นบ่ซั่นเอา
แม่
นี่
นี่อันนี้หัวทางนี้ หัว
สะอ่อนเด้ สะอ่อนบรรยากาศบ้านเพิ่นเด้ นี่แหละครับพี่น้องครับคือวิถีโอ้จะแม่นปลูกแล้งปลูกแห้งเนาะบ่ว่าไสคือกันเด้ดิ บ้านอ้ายก็คือกันเด้แต่นี่ฝนยังบ่ทันได้ตกมาใส่จักเทื่ออยู่นี่ เนี่ย มันอ้อยนี่ตายแห้งแดดเบิด
สิหลายๆคนคอมเมนต์ให้อันเบาเอมาปลูกมันซอยเนาะมื้อนี้แม่นเบาเอก็คือเฮ็ดตามคำขอแล้วเนาะน้องดีก็สิพามาเบิ่งเนาะวิธีปลูกจั่งใดอยู่ไทยกับอยู่ลาวมันสิคือกันบ่หรือว่าแตกต่างกันเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน นี่ตอนนี้แม่นจุนาสาวเพิ่นก็ ปลูกก่อนแล้วเสียหญ้านำปลูกนำ เอาวะ เอามาปองอะหยังนะ อีจอกนะเด้อ อย่าไปบัดมา
จักเลย
จะมากินเนี่ย
ไม่จ้ะ เอาพี่ของ
สวัสดีครับ
เออ อ่ะสบายดีเดี๋ยวไว้
สบายดี
นบ
สบายดี ลูกเอ้ย
<laughs> โอ้คักเนาะ
เชียร์หญ้า
ปีนี้ได้อันนั้นอยู่บ่ ปีนี้ได้ขุดอยู่บ่อยู่นี่ได้กลบ่
คนอยู่
คน หมดแล้ว
ได้จักได้หลายปานไหนปีนี้ได้จักตัน
ได้จักล้าน
10ประมาณ10 ล้าน
ประมาณ 10 ล้าน
เบิดนี่นะบ่
เบิดนี้
แม่น
เบิดนี่ประมาณ10 ล้าน
ประมาณ10 ล้าน
เงินไทยบ่ฮอด 20,000 เด้อซุมื้อน่ะ
บ่ฮอด
ประมาณ
หมื่น
หมื่นกว่าบาท
17,000
17,000 ประมาณ 17,000 พี่น้องครับณบริเวณแห่งนี้เนี่ยประมาณจักไร่วะเฮกตาร์พุ่นบ่
บ่ฮอด
บ่ฮอดดอกเนาะ
บ่ฮอดเฮกตาร์
เกือบฮอดอยู่เด้
ฮอดบ่
เกือบฮอด
บ่ฮอดแม่นตอนนี้แม่นเรา
ประมาณ 4-5 ไร่นี่แหละครับสังเกตเบิ่งนะครับ
ก็สิเสียหญ้านำเสียหญ้าไปพร้อมแล้วก็ปลูกไปพร้อมเนาะ
เสียหญ้าในที่นี้คือ
ตัดหญ้า
ตัดไว้เอ้า
ฮะ
ต้องตัดไว้พร้อมแม่นบ่
แม่นเพราะว่ามันรกเด้เพราะว่า
จักมื้อมันสิปลง
โอ๊ย เดือนหนึ่งก็ปลงแล้วมันก็บ่ฮอดซ้ำคันฝนตกมันก็ปลงไวเดะ
อ๋อ บ่ได้คอนก่อนบ่
จั่งใดคอน
คอนเป็นลำเป็นลำไว้ก่อน
อ๋ออันเดะเพราะว่า เราบ่อยากตัดไว้เพราะว่าย้านมันแบบจั่งใดแดดมันแรงหั้นนะมันก็สิเหี่ยว
โอ
เพราะว่าเราบ่ได้แช่น้ำ
้ ได้ใส่ปุ๋ยใส่หว่านใส่ยาบ่
บ่
ปลูกธรรมชาติเลย
บ่ได้ใส่ธรรมชาติเลย
มาน้องดีเดี๋ยวอ้ายพามาเบิ่งอันที่เขาเจ้าปลูกแล้ว นี่ครับพี่น้องครับนี่คือ อันที่เพิ่นปลูกแล้วแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบ่มีแถวบ่มีหยังเด้
แม่น
กะว่าหม้องใดทรงเป็นตาได้ก็นำเลยแม่นบ่
กะ เอา โดย อันนี้เราก็จะบ่ได้ไถเพราะว่าก็คือที่แบบเรารู้แล้วเนาะราคาแบบว่าราคามันหั้นนะก็คือปีนี้เนาะราคามันก็ตกหลังจากที่แบบว่าเราบุกเบิกปีที่แล้วแต่ว่าส่วนนี้หั้นบ่ได้บุกเบิกอยู่แล้ว
ค่าบุกเบิกนี่เฮกตาร์ละเท่าไหร่แพงแม่นบ่
แพง
แพงอยู่แล้วล่ะ
แพงก็คือปีกายนี่เนาะราคามันหั้นมันจะสูงแล้วก็ค่าบุกเบิกมันก็แพงแต่ว่าปีนี้ถ้าเราสิบุกเบิกอีกมันก็บ่ได้
เพราะว่าทุนเราน้อย
ทุนมันขาดทุนแล้ว
ขาดทุนแล้ว
อืม
เพราะว่าราคามันตกต่ำครึ่งต่อครึ่ง
แม่น
ปีนี้เท่าไหร่โลเท่าไหร่
ปีนี้โลละ700
700กีบ
อืม
เอ้า ปีกายนี่ผมไปอัน อ้ายไปถ่ายอยู่บ้านผักเบือกบ้านน้องตีน่า
อืม
4,000 กีบพู้นเด้
ฮะทางคน4,000กีบเหรอ
4,000 กีบนะ
ว่า
จริง
อันนี้บ่เคยเลย
มันที่อันตากแห้งแล้วเด้
บ่แม่นอันตากอันมันสด
มันสดบ่ฮู้
มันสดอยู่นี่ปีกายนี่2,000 2,000เท่าว่ะ
2,000 กีบ
เออ 2,000 2 2,100 2,200ประมาณนี้แหละเออก็ส่ำกันหั้นแหละ 3,000
ก็มันแห้งก็ได้ 4,000 คือกันนะซั่นน่ะ ปีนั้นอ้ายเห็นเขาเจ้าขายมันแห้ง
อ๋อ
4,000 กีบ
อันนี้หั้นมันสดมันสดก็คือ700ปีนี้ก็คือถ้าสิบุกเบิกมันก็บ่ได้ทุนแล้วเพราะว่าปีกายนี้ก็ลงทุนหลาย ก็เลยมื้อนี้น้องดีก็สิมาตัดลำมันเนาะแล้วก็เราก็สิปลูกเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีปลูกของทางเราก่อนเราสิปลูกแม่นเราก็สิได้ตัดอันลำก่อน แล้วเราก็จะ เดี๋ยวนี้ น้องดีสิตัดให้เบิ่ง
เดี๋ยวสิเบิ่ง
นี่ประมาณนี้ยาวประมาณนี้พอแล้ว
ประมาณนี้
กะเอาเนาะเราก็บ่ได้
ตัดจั่งซี้แม่นบ่
แม่น
แล้วเคยเอาไม้รองบ่
เคยคือกัน
เออคือกันเนาะ
อืม
แกะแกะ
อันนี้แกวะ
ดึก
เออ
เสียหญ้าก่อนปลูก
เดี๋ยวเราก็สิใส่ คุนี่ เสียหญ้าไปพร้อมแล้วก็
สุมไปนำ
อืม
เอาเบิ่งให้น้องดีเคาะให้เบิ่งก่อน สองเที่ยแม่นบ่
แม่น
เที่ยละข้างโอ้ เดี๋ยวเบิ่ง สังเกตเบิ่งเอา
เออ นี่
อ้ายบ่เคยจั่งซี้จักเที่ย
อ๋ออ้ายเฮ็ดจั่งใดอยู่ไทย
อ้ายเฮ็ดใส่ไม้
ใช่ไหมอ๋อตัดแบบนี้
แม่น มีดก็เป็นมีดตรงๆบ่เป็นมีดงอจั่งซี้
อ๋อ
ฝักโปกโปกโปกเลย
อืมๆบ่ได้เลื่อยบ่บางคนเขาก็เลื่อยเลยอะ
ปีนี้บ้านอ้าย เฮ็ด20 ไร่มันต้น
โอ้ ราคามันต้นอยู่ไทยเป็นจั่งใด
20 ไร่มันก็สิตกอยู่ประมาณ 3 เฮกตาร์กว่า
อื
เฮ็ด
ม
อยู่ไทยก็ถูกคือกัน ปีนั้นฮอด3 บาท เดี๋ยวนี้มันบาท50
อ่า
ตังค์นี่แหละก็ซื้อคือกันนี่แหละ
โอ้มันก็ คือกันเนาะคิดว่ามีแต่อยู่ประเทศลาว
คือกันครับคือกัน
อืม
เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงไป
โอเค
ให้เฮ็ดหยังซอยอยู่บ่ให้ลองมืออยู่
ลองบ่ลองบ่เพราะว่า
บ่ลองจั่งซี้น่ะ
อ้ายเอบ่เคยเฮ็ดเดะ
บ่เฮ็ดบ่เคยเฮ็ดแนวนี้
อืมบ่เคยเฮ็ดแนวนี้ลองเบิ่ง
มา
แป๊บหนึ่งเด้อ
เดี๋ยวอ้ายสังเกตกัน
อืม
โอเค บ่ว่ากันเด้อ แต่ว่าอ้ายเคยเฮ็ดตั้งแต่แบบค้อนใส่ไม้
<laughs> อืม โอเค เดี๋ยวน้องดีเก็บก่อนแล้วให้อ้ายเอเฮ็ดต่อ
เก็บไปแช่น้ำบ่น่ะ
บ่ได้แช่
โอ้
ก็คือเราก็สิปลูกเลย ตัดปุ๊บแล้วก็ปลูกปั๊บเลย แบบธรรมชาติ
อ่า
อืม
ภูเขา
บ่เคยแบบว่าตั้งแต่เฮ็ดมันบ่เคยใส่ปุ๋ยจักเทื่อเลย
ครับ
แม่น โอเคให้อ้ายเอเฮ็ดต่อบัดนี้ มา
มาเดี๋ยวผมสิ ไปจัดการต่อ เท่าที่อ้ายสังเกตน้องดีนะ
อืม
คือบ่คือก็บ่ว่ากันเด้อ เท่าที่สังเกต
อืม
ท่านจะเอาตัดตัวเดียวกัน
ออกก่อน
เอา อ๋อ
<laughs>
ฮะ
เออ
มันจะบักปัก แล้วก็เทื่อที่สองกันปัก
เออ
ประมาณนี้ครับสังเกตเบิ่ง
ถูกอยู่
แล้วก็
อืม
นี่ประมาณนี้ เห็นบ่
แม่น เก่ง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 
เอาให้เบิดเลยบ่เนี่ย
เอาไปเลย พอแล้วส่ำนั้นก็ได้ทิ้งไปเลย
แต่เก่าบ้านอ้ายมันฮอดไปปลายมันบ่อยากเอาปานใด
อาพอแล้ว
เอาอันนี้ก็ได้อยู่นี่ได้ดีอยู่
เออยังแก่อยู่เนาะ
มา เดี๋ยววิธีการต่อไปเดี๋ยวสิให้น้องสาวได้บ่
ฮะ
ให้น้องสาวอธิบายให้ได้บ่
โอเค ไว้ ลองสาธิตให้อ้ายเอแหน่
สอนอ้ายปลูกเนี่ยปลูกแนวใดมาพี่เนาะ
ลองสาธิตอันวิธีปลูกให้อันอ้ายเอแหน่
มาบอกอ้ายได้ว่าอ้ายบ่เคยปลูกจังซี่เพราะว่าปกติถ้าพี่น้องเนาะบ้านเฮาเพิ่นสิ เป็นดินเพียงต้องเข้าใจว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นดินภูนะจักหน่อยดินจะบ่ได้เพียงกัน
อืม โดย
ดินจะเป็นขรุขระขรุขระจังซี่
โดย
ถ้าเป็นบ้านเฮาเพิ่นก็สิยกร่องปลูกเลยเคยยกร่องบ่
โดย น่ะที่แปลงนี้หั้นบ่เคย
ถ้าเป็นแปลงพื้นที่ราบนี่ยกร่องมันบ่
โดย
มันจะเป็นพานยกร่องมันบ่
โดย
กบเป็นคู่เป็นคู่ไปแล้วก็เก็บ
แต่ว่าก็บ่ได้งามคืออยู่ไทยเดะอยู่นี่
บ่คือที่ไทยเนาะ
อืม
มาอีหล่าอันเฮ็ดจังได
มา สอนอ้ายเอเฮ็ดอะ
บอกให้อ้ายฟังแหน่ นี่หลานสาวน้องดีเอา
เฮ็ดจั่งใด น้องสาวอะ
น้องสาวเฮาไปเฮ็ดต่อกันเลยแม่นบ่ สมมุติว่าตอนนี้เฮาเฮ็ดฮอดนี้แล้วแม่นบ่
แม่น
เออฮอดนี้แล้ว
<laughs> ในสาธิตการกระทำบ่ได้
มา เฮ็ด ปึ๊บ
อื
โอ้
ม
เอาเฮ็ดเบิ่งอีก
เฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดเรื่อยๆ
เฮามีวิธีการจังได๋เฮา อันนี้ มาใกล้ๆเลยพี่น้อง เบิ่ง ผมสิลองเอาทางนี้ลงนะน้องสิทวงผมบ่ได้
อืม
อ่ะ น้องอาสิเสียบให้ นะน้องดีเข้ามาใกล้ขัดจังซี่เลยเห็นบ่
อืม
มาเอาเฮ็ดจังไดฮึบ เสียบมาสิบ่
ถูกบ่
โอ้ แสดงว่า <laughs> เอาบ่ได้เสียบลึกบ่ซ้ำนี่ก็อยู่แล้วบ่
อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเราเสียบลึกหั้นนะเวลาเราก้นหั้นนะมันก็สิจั่งใด
มันก็ได้คือเก่าเอาลองเฮ็ดตอนนี้ให้อ้ายเบิ่งหน่อย
บ่
สมมุติว่าปกติอีหล่ายามอีหล่าเฮ็ดน่ะอีหล่าเฮ็ดจั่งใดอ้ายสิบ่ถือเด้อ อ้ายสิสังเกตเบิ่งเด้อ เบิ่งอ้ายสิสังเกตเบิ่งน้องเขาเฮ็ด
อืม
มา
อ่ะเดี๋ยวน้องดีก็สิไปเฮ็ดนำ
นี่ครับจะเป็นไปจั่งซี้เลย คิดอยากเสียบไสก็เสียบโลดแม่นบ่เนี่ย
กะเอากะเอา
กะเอาเฮามีเกณฑ์บ่ระยะห่างมันน่ะประมาณเท่าใด
ประมาณจักนี่วะจักเซนวะ
ความห่างมัน เดาไปเลยแม่นบ่
เดาเลย
โอ้
ส่วนหลายแม่นเดาเอา
เอา
อืม ไอ้เออย่าต่ำเด้อเนี่ยไอ้เอเฮ็ดแล้วนี่น่ะไอ้เอต่ำแล้วนี่น่ะ
โอ้ได้ตำแล้วไอ้ตำแล้ว ปรับใหม่ได้เลย
<laughs> บ่ให้เมื่อเนาะ
ว่าให้เมื่อ
บ่ให้เมื่อดอก
มาพี่น้องครับผู้ใดเคยเฮ็ดประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับพื้นที่แล้วก็ภูมิภาคของแต่ละประเทศก็แตกต่างกันไปนะครับการปลูกพืชปลูกผักของแต่ละคนความคิดไอเดียหรือว่าความรู้ความสามารถของแต่ละเขตพื้นที่ก็แตกต่างกันไปนะครับก็ถือว่ามื้อนี้ก็ได้มาเป็นการเรียนรู้นะครับเบิ่งวิธีการดำเนินชีวิตของพี่น้องทางบ้านตั้งอะไร จุดสุมตั้งอะไรนะครับก็ได้มาเรียนรู้ในการปลูกมันกับน้องดีอย่างที่บอกนั่นแหละว่าบ่าวเอกจะมาเบิ่ง
บ่ไม่ว่าเอจะมาสวยบ่แม่นมาเบิ่งซื่อๆบ่ได้
<laughs> เดี๋ยวสิลองมึงอยู่
อืม
จงไว้เสียนนี่ล่ะ
ไว้อยู่ยังหลายอยู่
หยุดก่อนนี่ของดี
ฮะ
บัดสิ ยามอ้ายไปค่อยกด เอาเฮ็ดต่อ
ว่า โอเค
สิเป็นที่อ้ายเด้บัดนี้ น้องดีก่อน
อืม
ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ
ว้าว
โอ้ต้อง คันฝนบ่ตกมาใส่นี่ก็บ่เกิดเดะเนาะ
แม่นบ่เกิดแต่ว่า
ปักรอฝนเดะน่ะ
อันนี้ก็คือแบบเดือน 4เดือน 5แล้วเนาะมันก็บ่ตายดอกเพราะว่าใกล้ฝนตกแล้วเดะแต่ว่าถ้า
ถ้าดีได้น่ะถ้ามันดีได้คือฝนตกมาห่ำจักเที่ยหนึ่งคือสิดีเนาะ
แม่น
ฝนตกแรงมาใส่แล้วแบบดินซุ่มๆคือสิดีว่ะอ้ายว่า
แม่น
คือกันเบิดล่ะ
โอเค ไอเอสิลองบ่
ลองตะ
ลองบ่
อ้ายรู้แล้วอ้ายสังเกตออกแล้วมะ
โอเค
แล้วอ้ายสิลองเอง
ลองเบิ่งเดี๋ยวอ้ายให้เอลองเบิ่งเนาะ
เอ้า น้องดีสิสอนอ้ายวะ
ฮะ
มา
ให้น้องจับให้บ่
มา จับเลยอ้ายรู้แล้ว
ให้ฮู้แล้ว
อ้ายสังเกตออกแล้ว
โอเค
มาเบิ่งอ้ายสิเฮ็ดให้เบิ่งบัดน่ะ
อืม
แล้วอ้ายสิเฮ็ดถูกบ่ ให้อ้ายกะเอาเลยแม่นบ่
อ่ะกะเลยกะเลย
บริเวณประมาณนี้แม่นบ่
แม่น
จั่งซี้ก็ได้เนาะ
เลยได้ อืม จะให้เอเสียหญ้าเลยจะนั้นนะตัดหญ้าให้ ผ่านอยู่บ่น้อ
เด้ก็กะเอาเป็นแถวเป็นแถวไป แม่นบ่ซั่นน่ะ
<laughs> ได้อยู่
เด้
อืม เสียบเลย
เราก็ต้องเบิ่งตามันอย่างที่บอกนะ
แม่น
เคยเฮ็ดอยู่เห็นว่าก็ได้ แกล้งน้องซื่อบ่คั่นน่ะ ว่าน้องสิท้วงบ่หั้นนะ
<laughs> อืม กระซิบอยู่ได้กระซิบแล้วเมื่อกี้นี้
เอ้ ดินซุ่มอยู่หน่อยหนึ่งข้างใต้น่ะ
อืม
รู้สึกว่าดินซุ่มๆอยู่
บ่ช่วงนี้หันมีฝนแหน่
เมื่อยบ่ อีหล่าเรียนอยู่ม.ใดละ ฮะ
บ่ได้เรียนแล้ว
คือบ่เรียน คัน
ออกเรียนแล้ว
พ้อจั่งซี้ก็เอาออกหวะกอไผ่น่ะ
ออก
อ้ายปักอยู่นี่ได้บ่นี่ได้อยู่คือกันบ่
ได้บ่ไหว กะประมาณ
ปักอยู่นี่ก็ได้แม่นบ่
มันถี่โพดติ
ประมาณใดมันใกล้กันโพดบ่
มันถี่โพด
ได้อยู่แม่นบ่ หยังดอก
<laughs> ไอ้ฝน
มันต้องเฮ็ดให้มันเป็น เบิ่งระยะคือดำนานี่มั้งน่ะ
อืม เคยดำนาบ่ไอ้เคยบ่
เคยอยู่หั้นบ่เก่งเท่าเกี่ยวข้าว
บ่ เกี่ยวข้าวนี่เก่งบ่อู้ช่วงอันเกี่ยวข้าวเด้อไอ้เอบอกว่าเก่งเด้อทวงซอยเด้อ
เกี่ยวข้าวเป็นอยู่
FC เด้อให้เอหันนั้นไปเกี่ยวข้าวซอย เดี๋ยวนี้อยู่ไทยเขาเจ้าแบบใช้เครื่องจักรเครื่องงานเอ้ยเครื่องจักรเบิดแล้วติ
เกี่ยวข้าวอ้ายเกี่ยวเป็นอยู่ข้าว
ฮะ
เกี่ยวข้าวเป็น
บ่
ดำนาบ่ค่อยเก่ง
เกี่ยวมือนี่บ่
เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเซาเกี่ยวมือแล้ว
แต่เอยังจื้อได้อยู่ติเกี่ยวมือ
จื่อได้
โอเค
แต่ว่าก็เกิดทันอยู่
ยังเกิดทันอยู่ <laughs>
เดี๋ยว สิเฮ็ดช่วยน้องให้เบิดนี้
อืม
แล้วเอ้า สิให้น้องสอนเสียหญ้าพร้อมเห็นน้องสังเกตว่าจั่งซี้แม่นบ่
ได้
มาเดี๋ยวพี่
นะคะ
ซักเลยแม่นบ่เนี่ย
สับเลยสับให้มันขาดเด้อ
เอ้า
เอา เอาสับหญ้าต้องขาดตัว
เออมันบ่ง่ายคือจั่งเฮ็ดตั่วล่ะ
เออ
โอ้
อันนี้ลองสับอันกอไผ่เบิ่งมันสิเป็นจั่งใดรสชาติ
อันนี้ สมมุติว่าเราเห็นกอไผ่จั่งซี้เราก็ต้องทำลายแม่นบ่
ทำลายเบิด
ยามนั้นมันสิใหญ่งำมันเราแม่นบ่
แม่น
สิรกเนาะ
แม่นเฮ้ย <laughs>
สิได้แม่นบ่
เฮ้จับบ่ถูกซ้ำ
น้องเขาคือเฮ็ดเป็นตาง่ายแท้เอาเฮ็ดให้อ้ายเบิ่งดิ
จั่งใดบัดนี้
เออความเชี่ยวชาญ
อืม
ความเคยชินน่ะสังเกตเบิ่ง
แล้วแต่ น้องชำนาญแล้ว
สมมุติว่าตัวใหญ่จั่งซี้เราเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
สับคือเก่าอืม
เอ
อืม
อ เขาเจ้าเคยชินแล้ว โอเค
อ้าว
เฮ็ดหยังบัดนี้น้องดี
อันนี้หักอันไม้สิอ้อยไฟเนาะก็คือสิจูดกองตัวนี้เพราะว่าหลังจากที่ อันเราเสียหญ้าเนาะแล้วเราก็ต้องรื้อเก็บเมี้ยนให้เบิดนี่เนาะแล้วก็มีหลายๆคน FC คอมเมนต์เนาะว่าเป็นหยังแบบว่าคนชนเผ่ามักแบบว่าตัดไม้ทำลายป่าเฮ็ดไร่อิหยังแบบนี้หั้นนะเป็นหยังคือบ่เฮ็ดนาเนาะก็คือที่แบบ อยู่บ่อนที่น้องดีอยู่เนาะก็คือเป็นภูเขาอะมันบ่มีแบบว่าทุ่งเพียงหั้นนะเขาเจ้าก็เลยแบบว่าเฮ็ดไร่ก็คือมันจำเป็นหั้นแหละเนาะเป็นแบบ อันทางทำมาหากินของเรา
ครับ
ก็คือถ้าเราบ่ได้เฮ็ดเราก็สิเอาหยังกินประมาณนี้หั้นนะ
ครับ พี่น้องต้อง
ต้องเข้าใจนำกัน
หลายๆคนต้องเท้าความก่อนว่า ผู้ที่เพิ่นบ่เคยได้มาสัมผัส หรือว่าเพิ่นที่อยู่ในพื้นที่เพียง เพิ่นบ่ได้มาเห็นภูเขาอยู่ตรงนี้ คือจั่งอ้ายเนี่ยได้มาแม่นบ่
อ่า
อ้ายได้รู้ว่าพื้นที่ไร่พื้นที่นาธรรมดาจะแทบที่จะไม่มี
แม่น
ส่วนมากจะเป็นภูเขาทั้งเบิดนะครับพี่น้อง ซึ่งบ่ได้แตกต่างจากทางอุดมไซที่ บ่าวเอกเคยไป
อ่า
เพิ่นเป็นหยังคือทำการสุมไร่ในช่วงนี้เป็นหยังฝุ่นเกิดขึ้น เข้าใจว่าฝุ่นเกิดจากการเผาไร่เผานา แต่ด้วยความที่จำเป็น
เอ้ยบ่ได้
ในการทำมาหากินของเพิ่นนั่นก็คือต้องเฮ็ด ถ้าบ่มีการจูดการสุมก็คือเพิ่นก็ ดำรงชีพบ่ได้นะครับ
ตาเตะมามา
นี่คือวิธีการดำเนินชีวิตของเพิ่นนี่คือเรื่องจริงนะครับ เอานี่เอายางใส่น้องดี
อ่า
น้องดีก็เอาอ้อยใส่ไตกัน เขาเอิ้นหยังเกาะ
ฮะ
ยางหยังเกาะฮะ
อิหยังเกาะยางหยังเกาะ
เขาเอิ้นหยังยางในรถ
ยางในรถ
น้องดีเอิ้นว่ายางแต้วอิหยังเกาะ
เออคือกันนั่นแหละ
มาพี่น้องครับนี่ก็จะ สุมเป็นธรรมดานะครับก็
อืม
ออกคลิปคือสิบ่ถูกจับดอกติเนาะ
<laughs> บ่ดอก
บ่แม่นกฎหมายไทยดอก
เพราะว่า
บ่เป็นหยังดอก
ถ้าเราบ่ได้เฮ็ดหั้นนะเราก็บ่มีบ่อนแบบว่าทำมาหากินเนาะ อันนี้ก็คือรุ่นสู่รุ่น เพิ่นพาเฮ็ดมา ถ้าเราบ่ได้เฮ็ดเราก็บ่ได้กินข้าวเดะ
อืม
บ่ได้มันขายบัดนี้
มา
เอ๊ะกำลังขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ้อยแล้วโอ้ นี่ครับพี่น้องครับก็ทำการ เสียหญ้าปลูกแล้วก็สุมเป็นธรรมดานะครับกองง่ายๆนี่ไว้ถ้าสุมมื้อหน้าคือสิสุมมื้อนี้
ซุมมื้อนี้ก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวน้องดีสิซุมเลย
สุมมื้อนี้เลยบ่
โดย
บ่ลามดอกเนาะมันพื้นที่มันเป็นจั่งซี้อยู่
แม่น
เพราะว่ามันบ่ได้รกปานใดมัน
ระวังกะติไว้ โอ้
ยกไปเลยยกไปเลยน้องดีเอาสุมสุม นี่แหละวิธีการดำเนินชีวิตของเพิ่นยัดเข้าไป ระวังระวัง
ได้อยู่โอ้ยบ่ได้ดับแล้ว
ดับดับซ้ำ
เดี๋ยวจูดใหม่ก็ได้
เบิ่งอ้ายสิจูดให้มา
จูดได้บ่ จูดได้จูดได้อยู่เดี๋ยวกล้องนี้ให้ไอเอจูด
บ่
ไหนเราต้องหาบอนที่แบบว่ามันไม่ง่ายๆติ
ไม่อ้อยไฟ
อ่ะ ให้มันลุกง่าย
อืม
นี่เราต้องเอาไม้น้อยๆนี่ จั่งสิลุกง่าย
จุดแล้วก็จั่งเอามาหยองหยองใส่ เป็นอันนี้คืออัน
อืม
เศษมันที่เขาเจ้าขุดไปแล้วเนาะ
แม่นเราต้องจูดบ่ซั้นมันสิป่ง มันก็สิบ่เป็นหมากเดะ บ่เป็นหัวบ่แม่นบ่เป็นหมาก
อืม
<laughs> อา
เอามาใส่ นี่เร็ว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 
โอ๊ย
เร็ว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 
ได้อยู่บ่นั่นดอกบ่ดับ
เอานั่นน่ะมาหยองนะอันเทิงน่ะมาหยองนะซุมนั่นน่ะมาหยองใส่หยองใส่นะ ปกติมันต้องดังจากข้างลุ่ม
อืมยังได้อยู่
โอเค เอาละน้องดีคลิปนี่ พี่น้องเราก็ได้เบิ่งหลายแล้วล่ะพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็สิพาพี่น้องเราไปเบิ่งภาพบรรยากาศวิถีชีวิตแบบใด
อา
ก็จั่งท่าตามติดเบิ่งเนาะน้องดีเนาะ
แม่นต่อไปเนาะ
ครับ
ว่าเราสิเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะก็
คลิปนี้เป็นจั่งใดน้องดี
รอติดตามเบิ่ง ม่วนเมื่อยแหน่แล้วก็ม่วนเนาะก็คือมี ตน้องดีก็ต้องขอบใจอ้ายเอเนาะที่มาช่วยน้องดีในมื้อนี้เนาะก็คือเพิ่นเฮ็ดตาม
มาซอย
เออ
มาซอยสองซะ
<laughs> มาช่วยเนาะตั้งใจมาช่วยแล้วมาช่วยเนาะก็คือ น้องดีก็ต้องขอบใจหลายๆเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าน้องดีก็สิพาไปเฮ็ดเวียกอันใหม่เดี๋ยวมาเบิ่งติดตามรับชมนำกันว่าน้องดีสิพาอ้ายเอไปเฮ็ดหยังแหน่เนาะสำหรับคลิปนี้น้องดีก็ขอขอบใจหลายๆเด้อ <chuckles>